You make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat, make
ครับแล้วช่วงต่อไปนี้นะครับเราจะไปพบกับการรีวิวเกมจากสมาร์ทโฟน I-Mobile IQ Z Pro นั่นเองนะครับ
เพิ่งออกใหม่ๆเลยใช่ไหมครับรุ่นนี้
ยังหอมกรุ่นจากเตาอยู่เลย
นานแล้วครับพี่
อ๋อ
แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญครับจาก GUZAP นั่นเองนะครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังเห็นเป็นแขกรับเชิญอยู่อีกเหรอครับ
คนแรก
มีคนเชิญด้วยนะฮะ
คนแรกครับเป็นน้าแซบนะครับหรือเรียกว่าพี่แพม
ครับ
ครับ
นะครับถ้าเรียกน้าแซบก็น่าจะรู้จักกัน
คุณหน้าคุณตา
ทั่วล่านะครับ
ไม่ พูดแค่นั้นแหละ
อีกคนหนึ่งครับเชี่ยวชาญมากครับ
ครับ
คุณตั้มนั่นเอง
เรื่องแอบถ่าย
อาจจะไม่เห็นผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนในความลับครับ
ครับเกริ่นก่อนครับว่า GUZAP หรือเรียกว่าน้าแซบเนี่ยครับเป็นคนที่ผมนับถือมากครับแล้วก็ได้มีการจองตัวมาถึง9เดือนเลยทีเดียวครับ
9 เดือน
9เดือน9 เดือน
ถือว่าคลอดพอดี
9 เดือนมากครับจะเห็นนะครับนี่ครับ เพิ่งแตกเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วครับ ครับแล้วก็ได้คิวทองพอดีสองคนนี้คือคิวทองมากคิวทองมากครับ
คิวทองเลยเหรอ ปกตินี้ถ้าจองวันนั้นก็ได้วันนั้นเลย
ได้ข่าวว่าตอนนี้ผมกำลังแทรกคิวด้วยนะครับถือว่า รบกวนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ว่าอีกทีคือไม่ทำแล้ว
โอ้
เกรงใจเหลือเกิน
ได้ข่าวว่าเหลืออีก6เครื่องนะครับกับหูฟังอีก5อันใช่ป่ะพี่คือเรียกว่าอันนี้มา
ห้าเส้น
ห้าเชือกก็ได้ครับ
ห้าชิ้น
ไม่ใช่ช้างนะนั่นคือช้าง
5 ชิ้นครับอีก5 ชิ้นครับ
ครับ
ครับ
ที่จะรีวิวต่อครับ
สุดยอด
ยังไงผมก็ซาบซึ้งนะครับที่ได้แทรกในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าใช้โอกาสทอง
ไม่ใช่เราต้องแทรกคุณ <laughs> อ่าใช่
แล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหมันดีมากเลยครับผม
มา รีวิวเกม
รีวิวเกมครับ
Snap 615ก็รู้กันอยู่ครับแต่ก็อยากทำให้ดูแค่นั้นแหละไม่มีอะไรไม่ดูก็เปิดไป
ครับ โอ้โห
<laughs> นี่เรามีอิทธิพลกับช่องเขามากเลยนะเรามาแทนเขาเลยเนี่ย
GUZAP เนี่ยช่องนี้เป็นช่องที่แบบว่าเน้นคุณภาพมากๆเลยนะครับเพื่อนๆได้ชมคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่า มันจะออกมาจากใจของเขา
อ๋อ
ครับอ๋อ
อันนี้คือเน้นสำคัญสำคัญเลยเนี่ยหลักๆคือความรู้สึกใช่ไหมครับ
ครับ
สเปคไม่รู้ครับ
รีวิวเนี้ยจะแบบออกมาจากใจเขาแล้วก็ด้วยความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆจะได้พบกับความจริง
<laughs> หรือเปล่า
เลยนะครับของการรีวิวครั้งนี้
ครับอ่ะลุยเลย
ครับเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
สุดยอด
โอเค
ยัง
อย่างแรกยังไงก่อนนะครับ
เอาอะไรนะเอาเกมใช่ไหมครับ
เกมครับ
เอ้ยเอา AnTuTu ก่อนดีกว่า AnTuTu ดูคะแนน
นี่คุณทำ channel ยังไงคุณเล่นเกมไม่เป็นอ่ะ
โอ้
ดู เออคุณดู
<laughs> กูโดนมาทั้งวันแล้ววันนี้
ทำไม
คือมันมีสมาชิกอยากเห็นรีวิวเกมครับพี่แล้วก็ผมไม่เคยรีวิวเกมเลยนะอย่างคลิปที่แล้วเนี่ย IQZ อ่ะ ก็ไม่ได้รีวิวเกมเหมือนกัน
อ่า
คือรีวิวรวมๆแต่ว่าข้ามเกมไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็อยากให้มีเกมอยู่ในส่วนหนึ่งของการรีวิวคลิปนี้
ครับ
ผมก็เลยต้องอัญเชิญพี่ๆทั้งสองคน
อัญเชิญ
มานะครับ
กี่ดอกกี่ดอกทูบอ่ะ
แต่แนะนำผมก่อนครับอย่างแรกเข้า AnTuTu ใช่ไหมครับ
ให้มาดูโดยภาพรวมก่อนว่ามันน่าจะไหวขนาดไหน
โอเค
ซึ่ง
36,000อ่ะ
36,000 มันก็จอ Full HD ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
36,000 จอ
มันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก
Full HD อยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางสูงนิดๆพอได้
ใช่
แต่ถ้าให้แบบสูงจ๋าไปเลยอย่างเงี้ยต้องลองดู
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดเกมทำมาดีๆ ผมว่าไหว
เพราะว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเกมจะได้อัปเดตให้มันเข้ากับ615หรือ
อ๋อ
เพราะว่าอาจจะได้รับอานิสงส์ของจากตัว
เปล่าต้องดูอีกทีนึง
616 แล้วก็ 617 ซึ่งตัวเนี้ยนะไอ้2ตัวเนี้
ครับ
ใช้อันเดิม
ยมีพื้นฐานจากตัวเดิม ถ้าเกมมัน compare 617 ไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะลื่น
พื้นฐานกับพื้นบ้านต่างกันเยอะไหมโอเคไม่เล่นต่อไปเลยครับ
ต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
ทีหลังเตรียมก่อน มันไวไป
อันนี้ยังไม่เข้าใจเลยพื้นฐานกับพื้นบ้านต่างกันเยอะไหม
อ่ะโอเค ไปเลยเอา
พื้นบ้านคือทั่วไปใช่ไหมแล้วก็พื้นฐานคือระดับคนเล่นเกมใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคมุกนี้ได้อยู่โอเค
พื้นบ้านก็เนี่ยพื้นบ้าน
<laughs>
คิดลึกไว้หรือเปล่า
โอ
ครับเชิญครับเกม
โอเคงั้นเริ่มที่เกมแรก
นิ้วสั่นนะถ้าเกิดในกล้องเห็นนี่นิ้วสั่น
กันเลย อันนี้ก่อนครับ
อันนี้ชื่อว่าเกมอะไรครับ
เกม ROV ครับ
เป็นเกมจาก
มี ID คุณเองไหมฮะ
เพิ่งสมัคร
เพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อ
อยู่ยังไงไม่เคยเล่นเกม
สดๆร้อนๆเลยครับ
คือตอนเขาเอามาให้จะรีวิวเกมเขาถือเกมมาพี่โหลดเกมให้หน่อย
ครับ
<laughs>
ดีมาก <laughs> เป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเลย
ไม่มีส่วนร่วมกับกล้องเลยวะ
มี
เหงาเหลือเกินเฮ้ยไม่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 
นอกจากเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ด้วยครับผม
ครับ
มาแล้ว ROV นี่มาจากการย่อจาก
นะครับ
Realm of Valor
ครับ ใช่เหรอ
ใช่ Realm of Valor
จริงวะเนี่ย
ใช่
จริง
เว้ยเนาะ
โอเคเริ่มเกมแล้วนะครับ
ครับผม
ลื่นใช่ไหมฮะ
ลื่นลื่นลื่น
จริงๆ Snap 615เล่นเกมนี้ลื่น
มันไม่ได้แบบกินสเปคเยอะนะ
เมื่อก่อนที่มันเล่นไม่ลื่นเพราะอะไรหนึ่งแอปอะไรมันเป็น615มันเป็น64บิตตัวแรกแรก
ครับ ไม่
แรกเลยมั้งตัวแรกเลยที่ใช้
ตัวแรกเลย ไม่ ตัวแรกคือพวก 410
อ่า
แล้วก็
แต่นี่มันเป็น Big Little ไงคือเป็นตัวที่สลับการใช้งานตัวแรกๆที่เขาลองทำมาเขาทำมา
ครับ มันก็เลยมีอะไรที่แบบว่า
มันก็เลยมีอะไรที่แบบยัง
ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
เหมือนกับว่าการสลับยังไม่ปุ๊บรวดเร็วการเล่นเกมอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ความรู้สึกอีกแล้ว
เป็นความรู้สึกจากใจล้วนๆเอาเลยนะครับ
อันบนครับ แต่โอ้โหไวมากพี่
3 ปีแล้วยังไม่มาเลย
ผมเดี๋ยวผมเข้าให้แล้วกันเดี๋ยวผมเข้าให้
มี
เออความจริงชวนเพื่อนได้นะครับเกมนี้ ปุ๊บปุ๊บโอเค
น่า
แล้วก็กดเข้าร่วม ไม่กดเข้าร่วมมันจะหลุดนะ
สอน ครับ เป็นการสอนเล่นเกมไปในตัวนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะแล้วลองโหลดมาเนี่ย
นี่ไม่ได้ test ให้ดูว่าลื่นไม่ลื่นครับ test ให้ดูความเกรียนของคนรีวิว ทั้ง3คนนั่นเอง
ครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ซูมดิ
<laughs>
ซูม
ตาไวเหมือนกัน
มาแล้วครับ
เลือกอันนี้คือเลือกตัวละครั
ต วนี้แวนไปโดนแวนละ
ตัวละครครับ
ครับ
แวนเล่นง่ายกดไปเลย
ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ
ถ้าไนกี้จะดีกว่านะ
มีคนเล่นแล้ว
น
กดี่
ผมไม่เท่จริงเลยอ่ะโอ้โหเว้ย
แวนเนี่ยเป็นตำนานนักฆ่าของทางฝั่งยุโรปเขานะครับโดยพื้นฐานแล้วคือนักฆ่าแวมไพร์สมัยโบราณมันจะ
ถ้าไนกี้เหรอครับ
ถ้าไนกี้ก็จอแดนใส่อยู่ครับ
แล้วแต่มึงเลยพี่ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
สรุปมันคือรองเท้าจริงๆใช่ไหมครับ
ช่องเขาเรียบร้อยนะมาเจอช่องเรานี่ไปไม่เป็นไปมั่วไปหมดเลยทีนี้
นี่ขนาดไปไม่เป็นนะครับคุณครับ มาแบบปุ๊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 บนี่เลยนะครับ
เออ นี่พุบแล้วเหรอ
ปวดหัวจังเลยแต่กล้องมันถ่ายดีเนาะดูดิ
ใช่ใช่ครับอันนี้
ถ้ามันมี Manfrotto มันจะดีมากเลยมันคือมันเลื่อนได้ทั้งโต๊ะไง
แมนฟอโต้ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับส่งมาให้ช่องเขาหรือช่องเราก็ได้ <laughs> ถ้าเป็น
ครับ
ถ้าส่งไปช่องเขาเขาก็ส่งมาให้เราเหมือนเดิม
ช่องเรา เออ
หักคอทั้ง CPU ทั้งระบบรับ network ดีมากยังโหลดไม่เสร็จกันเลยตอนนี้
<laughs> ไม่ใช่คือโหลดเสร็จกันหมดแล้วเหลือ99ที่ผมคนเดียวเนี่ย
เออ
ครับผม
จริงด้วย
ถ้าผมเต็มร้อยพร้อมกันนะครับมันก็จะเข้า
คนรอคุณคนเดียว
นี่ไหมครับพอ100ครบเนี่ยเกมก็จะเริ่ม
อ่ะครบแล้ว
นี่เห็นไหมครับ
แวน up skill อะไรมาพี่
เอาเลยนะครับ
จอสวยมากเลยนะ
แวน up หนึ่งนะ
จริงเหรอครับ
จอสวยจอ สวย
up skill ก่อนอันนี้คือการ up skill นะมองนี่
ครับ
นี่ up skill ก็ดู ability skill ว่าแตะไปดูก่อนว่าทำอะไร
ผมเล่นไม่เป็น
อันนี้ขว้างจักรอันนี้
อ๋อจริงเหรอครับ
เอาอันนี้เวทอันนี้เวท
ผมเลยพี่ พี่หรือผม
ผมเล่นไม่เป็น
เอานี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน ก็แวนไปยืนเลนกลางครับ
ผมว่า
อันนี้เอฟเฟกต์ไม่นี่ไม่สูงนะเพราะเงามันไม่ได้ปรับลองปรับให้มันสูงดูสิ
นี่คือ frame rate โอ้โห23อ่ะอยู่ประมาณ23 26นะครับยิงไป
ก็ถือว่าเล่นได้ครับไม่ได้อะไรเยอะแยะ
กด ability ไว้โอ้ยไปไหนลูกพี่กลับมาฝั่งนี้
กดยิงมันครับ
ตูมครับไปชนแท้งเลยครับเอายิงเลยยิงเลยยิงเลยไปอยู่ไกลๆดิไปอยู่ไกลๆไปอยู่ไกลๆ
อัน โอ้โหนี่เล่น
ไม่กลับเข้ามาฝั่งนี้
มันตามผมมาครับ
โอ้โหนี่เล่นมั่วมากนะครับ
โอ้โห นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเล่นกับบอทยังไงไม่รู้ตายง่ายแล้วเกิน กดยิงต่อเลยกดยิงต่อเลยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา
เมื่อกี้เป็นกูนะกูฆ่าไป10ละ นี่ถอยก่อน
เออนี่
ไอตัวสีแดงเนี่ยคือตัวศัตรูใช่ไหมครับ แต่ตัวสีฟ้านี่คือข้างเราเองครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ โอ
เพราะฉะนั้น้ทางที่ดีก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือกับตัวสีแดง
แล้วก็กด up skill 2นี่ skill 2
อันนี้บวกใช่ไหมครับ
มันยังมาวิ่งมาตายอีกอ่ะคิดดูดิ นี่ขนาดเราไม่ฆ่ามันแล้วนะ
พี่เขาเป็นคนมีเมตตานะ
มันอัพ map ใหม่นี่ใช่ไหม
ผมกำลังยิงมันอยู่เนี่ยไอสีแดงเนี่ย
มันอัพ map
อันนี้คือเขาเรียกว่าของ อันนี้คือเหมือนกับว่า ซื้ออะไรที่มันเพิ่มความสามารถให้เราอะไร
อ๋อ
มันเป็นเกม
ไอ
MOBA ที่ภาพสวยน่าจะสุดแล้วอะแต่ว่าโหมดมันยังไม่ครบเท่าอีกเกมหนึ่ง
เกมอะไรครับ
ที่เรารีวิวไปแล้วเมื่อตอนนั้นไม่พูดไม่ส่งเงินมาให้ก็ไม่พูด
ชื่อเกมว่า อย่าไปอยู่ในป้อมเขา
เอาคุณจะไปวิ่งเข้าไปตายทำไมล่ะฮะ
ก็ผมกำลังออกมาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราไปลุกล้ำฝั่งเขามากเกินไปเราจะโดนป้อมมันตีครับ
ใช่
แล้วนี้กลับเลยหนีมันมาแล้ว
นี่กำลังเพิ่มเลือดอยู่
frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณต้อม
อยู่ที่ 25ครับ
25ครับ 28แล้วครับ
มันไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์สูงสุดด้วยนะฮะ
27
ถือว่าเล่นได้นะ ไปครับออก
แค่นี้เองอย่าเล่นเยอะ
แค่นี้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
จะเล่นเยอะครับเล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้วไม่ดีจะแพ้เอา
ต่อไปก็เกมนี้
กดเคลียร์ออกก่อนก็ได้
ไป
โอเคออกก่อน
แรม3กิกนะแต่ว่าคะแนนแรมน้อยมากน้อยจนน่าตกใจ
ผมว่ามันมีคนที่ไม่เล่นเกม ยังไม่เคยเล่นเกมพวกนี้ก็มีนะครับ
ถ้าเกิดช่องพี่น่าจะเชื่อได้
ก็
<laughs> ถ้าเกิดช่องเราคงไม่น่าจะใช่
น่าจะมีอยู่แล้วก็ได้ท่านนั้นทั้งสองคนเนี่ยในการสอนเล่นไปในตัวเลยนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นช่องแรกเลยเนาะ
ครับ
ที่สอนเล่น
เห็นไหม
ใช่
อ่ะเกมนี้เป็นเกมชื่อเกมว่า Asphalt Xtreme เป็นเกมที่พัฒนามาจาก Asphalt ธรรมดาซึ่งมันสนุกมากเกม Asphalt ธรรมดาจะขับในเมืองใช่ไหมพี่มันก็เดิมๆอ่ะ
ครับ
Need for Speed ก็ขับในเมืองแต่ตัวนี้เนี่ยกระโดดไปขับแบบ Off Road มีรถขนแร่รถปิกอัพรถเก๋งรถนำเที่ยวเรือเฟอร์รี่มอไซค์จักรยาน
ครับ ไปครับ ไม่นะมันเยอะไปแล้วครับมีแค่รถของมันเนี่ยแหละที่มันมี
จักรยานด้วยเหรอครับ
ไม่มี
ไม่มีมันมั่ว
อ่ะอันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับไว้ test พวกเซนเซอร์
แต่จอมันสวยจริงๆนะเนี่ยซื้อมาตั้ง11,000เลยเหรอครับ
10,900 บาทครับ
ตอนนี้ล่ะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ เห็นแล้วรู้สึก
ตอนนี้ได้ S7 เลยนะครับเครื่องหนึ่ง
ผมเห็นแล้วผมรู้สึก ไม่รู้รู้สึกยังไงดีอะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นผลดีกับเพื่อนๆก็ได้เพราะว่ามัน เห็นราคาอยู่ที่5,990ครับ แต่มันก็มีหลายๆรุ่นออกมาเยอะเนาะแต่ว่ามันก็ลดมาเยอะเหมือนกันรุ่นนี้
สเปคเนี่ยโดยดูรูปร่างภายนอกเนี่ยคล้ายกับตัว Z9 Max
ใช่
คล้ายๆเลย CPU อะไรก็เหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
ใช่
Z9 Max RAM 2 ตัวนี้ RAM 3
แต่ตอนนั้นแรมดีกว่า
ตัวนั้นถูกกว่าด้วยนะครับ
ถูกครับ
9
3,990
โคตรโหดงบ
เทพ
3,990 อ่ะไม่มีใครตบได้เลย
คุณ นี่เขารีวิวเรื่องรุ่นนี้อยู่ครับคุณไม่เกี่ยว Z9 ครับผม
เออ
<laughs> ไปครับ
โอ้โหเร็วมากครับ แต่ตอนเริ่มเกมมีงึกๆนิดนึง ดูจากการตะแคงแล้วรู้เลยว่าพี่เขาเล่นไม่เป็นจริง
มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์สูงสุดไม่ได้ปรับเหรอครับ
กด อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง
มันลื่นนะเนี่ยแต่กึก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 กัก
อันนี้จะกดแตะเพื่อจะบูต
แต่เล่นได้นะครับผม
เป็นเทอร์โบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พังครับ กดไปอีกให้ตามเพื่อนทันกดไป
เมื่อก่อนนี่มีเกมอย่างเงี้ยที่ไปหยอดตู้ตามห้าง10 บาทอ่ะ ก็โหสนุกมากนะ
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้เอฟเฟกต์ดีกว่าเกมพวกนั้นเยอะมาก
อันนี้อยู่ในมือถือเล่นได้ตอนไหนก็ได้
ใช่เล่นด้วยมือถือคุณก็ไปทำที่จับเล่น
ไม่จำกัดใช่ไหมครับ
ไม่จำกัด เหมือนเห็นคลิปฝรั่งมันทำเล่นกันนะ
ใช่ DIY อ่ะที่เป็นเลียว
ทำดูไหม
เดี๋ยวค่อยทำนะ รีวิวก่อน
เอาที่ค้างๆให้หมดก่อน
ใช่เยอะเหลือเกิน เอาใจช่วยนะครับให้แพ้ นะ
เห็นไหมจะมีรถจิ๊บมีรถอะไรด้วยนะเยอะนะเกมนี้มันโอ้โหแมปก็สวยนะครับ
อืมแอป
กดเลยกดเลยกดเลย โอ้โห โอ้ไม่ตายเลย
เกมนี้ ให้กี่คะแนน8
ผมให้สัก 7.5 แล้วกันความลื่นนะ เพราะมันมีช่วงแบบงึกบ้างแต่นิดหน่อย
อืม
แต่มันเล่นได้สบายไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ไม่ซีเรียสนะ
เล่นได้สบายครับ
อืม
ถ้าคุณตัดว่ามันเป็น Snap 615 ออกก่อนนะแล้วคุณลองดูแค่ตรงเนี้ย
ดูแบบ
แค่นั้น
พี่แพมนี่กี่คะแนนนะครับ8ใช่ไหม
8
เราตั้ม 6.5
ผมให้ 7.5 ครับ
อ๋อฝีมือผมใช่ไหมครับเพราะว่า
ดู
เครื่อง
ไม่คือ
คุณภาพเครื่อง
ผมดูจอแล้วจอมันสวยด้วยไงมันเลยทำให้เกมมันภาพสวยอีก
อ่า ครับ
แต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์อะตัดแยกนะห่างกันไม่เกี่ยวกับเรื่องจอสวย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ถือว่าเล่นได้ ชิวๆแล้วมีเกมไหนครับผม
นั่นแหละครับ
ครับผมโหลดมา2 เกมประมาณนี้ครับ
เรา test แค่2 เกมเท่านั้นแหละครับ
อ๋อ
แค่นี้ผมก็แบบ
พอละครับงั้นก็เราไปแล้วก็
ครับ
<laughs> ยัง
โอ้ยแค่นี้ผมก็รู้สึกว่า ซาบซึ้ง
เราจะตัดแล้วนี่จะตัดคลิปเลยไหมครับ
น้ำจิตน้ำใจ ทั้งสองคนแล้วครับ ก็ที่เนี่ยครับเสร็จที่นี่เลย
ก็เดี๋ยวโอนเงินมาค่าตัวด้วยนะ
โอ้โห
150,000 บัญชีให้เขาไปยัง
กีบ เรายังใส่ธนบัตรกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
นี่เขาเรียกตั้งแต่คลิปไลฟ์สดที่แล้วแล้วนะครับ
เอาบัญชีให้เขาด้วย
จริง
เหรอ
อย่าลืมบัญชีครับเขาจะได้โอนเงิน
ๆแค่นี้ผมก็ซาบซึ้งที่ผมลงทุนเดินทางมา 700 กิโลเมตรใช่ไหมครับพี่
ครับ คือหาตัว
ใช่ครับ700
อีก2 กิโลถึงประเทศลาว
จากยาก ถึงลาว ชอบย้ำเลย <laughs> อีก2 โลถึงลาว
เพราะว่าแฟนคลับที่ลาวเยอะแล้วจะบอกว่าสวรรณเขตด้วยเป็นเมืองใหญ่อันดับใหญ่ที่สองของลาวคือ
เป็นเมืองหลวง
เหมือนเราไปเที่ยวกรุงเทพของลาวอ่ะเนี่ยคือข้ามไปเนี่ยคนเยอะแล้วแบบวัฒนธรรมอะไรคือมันครบอยู่ที่เมืองเมืองเนี้ย
มันอินไงครับพี่เลยแบบมันอินมากเกินไป
มันอินมันอิน วันนี้
วันนี้ครับ
หิวข้าวนะ
อยู่ข้าวนี่เล่นตั้งแต่สมัยเปิด
ไม่มันหิวข้าวจริงๆเพราะตอนเราอัดมันได้กินข้าวพออัดเสร็จก็กินข้าว
ครับ
มีมาม่าเลย
ไง
มี
มีครับ
จริงไหมเนี่ย
มีเป็นลังเลย
เอ้ยเดี๋ยวไปต้มกินกันจริงไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเด้อก็เดี๋ยวไปต้มกินข้างหลังครัว
ชีวิตพี่น่าอับจนจังเลยซื้อมาม่าตั้งมันเป็นลังเลย
ครับ
เอาอันนี้ครับคุณ
แต่ว่ายังไงก่อนอื่นผมก็ซาบซึ้งในท่านทั้งสองคนนะครับ
ทราบตั้งแต่
จริงๆจริง
ต้นรายการ
ซาบซึ้งจริงๆตอนแรกอะครับผมว่างประมาณวันนี้แหละวันที่22
ครับ
ครับ
ตั้มเนี่ยว่างวันที่20ใช่ไหมครับได้ข่าว
ใช่ครับใช่
ผมก็อยากมาช่วงเดียวกับตั้มเลยใช่ให้เวลามันตรงกันอย่างเงี้ยครับถือว่าตั้มเนี่ยทุ่มเทมาเนี่ยขอบคุณมากจริงๆครับ
มันเวลาตรงกัน ครับ ตั้มอยู่นี่นะครับ
ใช่ขอบคุณมากจริงๆ
<laughs> เผื่อจะไม่เห็นหน้า
ตีตั้มมันไม่ได้มาวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ
ก็ ใช่ที่เขามา
ผมมาบอกให้มันมาจะได้ตรงกับไอ้นี่มา
ครับ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่องเขาเนี่ยคนติดตาม 106,000
ซึ่งเป็นขาหลงซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ไม่หลงไม่หลง
โดนกดแบบเมาๆกันทั้งนั้นแหละ
ไม่หลง ส่วนช่องผมอะครับ2,000นะครับคุณพี่ครับ
ไม่เกี่ยวครับจำนวนซับไม่ได้บอกถึงคุณภาพคนรีวิว เราเองก็เคยผ่าน 2,000 มาใช่ไหมเจ๊เรานี่ผ่านมาตั้งแต่2
มันก็ไม่เยอะนะ
แต่ทั้งสองท่านเนี่ย
อย่าเรียกท่านเลยได้ไหมมันรู้สึกแปลกๆ
ใช่ใช่ ทั้งสองท่านนี้แบบ
ชมกูจนกูเขินนะมึงคิดดูดิ
มา จริงจริงจริงพูดจริง
ปก ตินี่เวลาลงคลิปรีวิวจะมีแต่คนด่า
เออ
นี่แม่งพอมีคนชมปุ๊บเริ่มปรับตัวไม่ทัน
จริงๆครับพูดจริงๆครับก็มาครับผมก็เลยทราบจริงแล้วอยากมานานแล้วครับแต่ว่าคิวทองครับ9เดือนกว่าจะได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันจริงๆวันนี้ก็เกรงใจมากเลยนะเพราะว่ามีอีก6เครื่องที่ต้องรีวิวแล้วก็อีกหูฟัง 5 ชิ้นเนี่ยหูฟัฟัง
หูฟังเขานับเป็นอะไรนะ
5 ชิ้นเนี่ย
นับเป็นเส้นไหมพี่
ต้องรีวิวต่อ ก็เกรงใจระดับหนึ่งครับ
ใครที่ดูอยู่นะครับสรรพนามหูฟังเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่าง
ภายนี้ครับก็ฝากช่องGUZAPด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ช่องรีวิวเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่แค่มือถืออย่างเดียว
อ่า
น่าจะทุกๆอย่างนะครับล่าสุดมีเก้าอี้ก็มี ครับก็แนะนำครับเข้าไปชมชอบแน่นอนบางคนอาจจะไปชมจากGUZAPมาก่อนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็
<laughs> สภาพเป็นตู้เย็น
ครับ
มีครับไงก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับช่องที่รีวิวจากใจครับความรู้สึกครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะกราบตีนกันแหละ
ขอบคุณครับ
จบครับผม
สักพักไม่ลงไปข้างล่างละ ป้าปิด
ไปต้มมาม่ากัน
จะกินมาม่าเหรอ
นี่ผมกินจริงนะเนี่ย ไอตอนมาม่าอย่าตัดทิ้งนะพี่